พบอยู่กับช่องชื่ออะไรนะ เออ ช่องฉันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ช่อง OENG and Bell
ฉันไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องด้วยซ้ำเอาจริงๆ
เอิง and Bell นั่นแหละ
นะ ไม่คือช่องฉันอะช่องฉันชื่อว่าอะไรนะ แบบชื่อช่องฉันคือชื่อช่องคำว่าอะไรนะ นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวเธอก็ค่อยไปเปลี่ยนชื่อ สรุปคือช่อง
เออ
เอิง and เบล
เออ เอาเอิง and เบลไปก่อนรำคาญ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในที่สูงนะคะ ก็เป็นในที่ศูนย์ซึ่งไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ ความจริงก็เจอเป็นที่สอง
เจอมาสองรอบแล้วแต่ว่าช่างมันเถอะวันนี้เราจะมาเล่น3.08
ตอน เจอมาสองรอบแล้วแหละเนาะทุกคน เวลาเราจะมาเล่น3008ซึ่งฉันขนอาหารมาด้วย โอ๊ย เบคอนน้อย ชึบ
ในที่สุดเจอมาสองรอบแล้ว
อ้าวอ๋อ ลืมไป ฉันไม่ได้ขนมา ฉันนึกว่าเป็นแมปเก่า
นี่ไงโรงอาหารอยู่ข้างๆเกิดมาได้ที่เหมาะเจาะมาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงลืม แล้วตอนนี้แถวนี้
อยู่ตรงเสาด้วย
อือหือเธอฉันเห็นเดอะล็อกเจอตรงโน้นเราลงไปเอาได้ แต่ตอนนี้เราต้องเอาไฟอะ
เออใช่ เราจะบูชาเดอะร็อกวันนี้มันไม่ใช่มี SCP ซะหน่อยมันเป็นวันที่ศูนย์
ฮะ
แต่เอาไฟไปด้วยมันมืดไปหน่อย
ไม่ ไม่ใช่ของหนู
เดี๋ยวคนดูไม่เห็น เดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นหน้าเราสองคนว่ามันหล่อเหลาขนาดไหน
โอ๊ยไม่ขนาดตัวเองยังไม่เห็นหน้าตัวเองเลยให้ทำไงล่ะ เชี่ยจำทางกลับบ้านไม่ได้อ๋อนั่นไง
เฮ้ย ไปเอาไฟจีนมาดีกว่าไฟจีนสว่างที่สุดในแมปสำหรับฉัน
เออไฟจีนสว่างจ้ามากเลย หืมไฟจีนนี่คือแบบ
ไฟจีนคือติดอันเดียวในบ้านก็สว่าง
นี่ นี่เลย
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าเราสองคนจะได้
ผู้ชมไม่เห็นหน้าฉันอยู่แล้วแหละ
รู้ว่าเราหน้าเก๋มาก
เราหน้าเกบ่มมากเลย
เอาอันนี้แปะแปะก่อน
เราไม่ใช่คนสร้างบ้านสวยอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเรายังไม่ได้อัพ skill
ใช่แต่ฉันสร้างบ้านสวย
โอ้ยอีนี่อย่ามาบัง โอเค
เอาแปะไว้ตรงกำแพงจะได้เห็นชัดๆ
เออ ก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวแปะให้ โอเค
ไฟตรงนี้จะเป็น
แค่นี้ตรงบ้านเราก็จะสว่างแต่ว่ายังไม่ได้สร้างบ้านเลย
ยังไม่ได้สร้างบ้านอะดิ นี่ก็ว่าพูดเลยเฮ้ยเรามาอยู่ใต้นี้ได้ใต้นี้
นี่อาจจะยาวนานหน่อยเพราะว่าเป็นการสร้างบ้านซึ่งไม่ใช่
เธอใต้นี้ปลอดภัย
เสีย
ยกเว้นไอ้จิ๋วอะยกเว้นไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วมันเข้ามาได้ แต่ว่าแถวนี้ แต่ว่า
ไม่แต่เราจะสร้างบ้านอยู่บนนี้
แถวนี้มันจะไม่ค่อยมี ฉันเอาไฟนี้มา เพราะว่ามันสว่างดี มันก็ได้สว่างทั่วบ้านไง ติดไม่ตรง เออ นะ
ตอนกลางคืนไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งจ้องหน้ากันแล้วก็เดินไปมา
ใครคิดว่าเราไปหา
เดินไปมาหากัน
เรา ทำงานตอนกลางคืนดีกว่าปะ
มันทำงานตอนกลางคืนได้แต่มันมองไม่ค่อยเห็นอะไรไง
ใช่ไงใช่ใช่ใช่
ก็ยังไม่ต้องทำงานตอนเช้าแทน
อันนี้เราไปล่า
ทำงานตอนกลางคืน ไฟมาบ้าน
เรา เอาอาหารกันดีกว่านะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เธอถือไฟมาด้วยสิเดี๋ยว คนดูไม่เห็นไม่ต้องถือไฟละ
อันนี้เดี๋ยวเราไปวางไว้ที่อื่น
เช้าพอดี
จึ๊บ เย่ จึ๊บโอ้ยขึ้นบ้านไม่ได้ โอ้มันช่างไร้แรงน้ำถ่วงเหลือเกิน
ช่องฉันอาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าฉันจะมาช่องฉันจะมาทำช่องกับเธอ
เอเดน
อยากทำอะไรก็ทำ
เธอไม่อัดหน้าจอหรอจ๊ะเธอไม่อัดหน้าจอหรอ
ไม่มีเอง และฉันก็ไม่มีที่บันทึกหน้าจอ
เธอไม่มีที่บันทึกหน้าจอ
ก็ให้เธอเป็นคนถ่ายเอา อันไหนเป็นคอนเทนต์ของฉันก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ของเธอ
มีถั่วกระป๋องอยู่ในนี้แต่เราไม่เก็บนะ
คลังเต็มแล้วอ่ะ แล้วจะเป่านกหวีดเพื่ออะไร
เราต้องไปหาก่อนวันนี้วันที่1ซึ่งเจอมา2รอบแล้วก็ไม่ใช่เรื่องประหลาด
ซึ่งไม่ใช่เซิร์ฟวีด้วย
ไม่ใช่เซิร์ฟวีที่สามารถ
ซึ่งคลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้เซิร์ฟวีในการสร้างบ้าน
ใช่เราไม่มี คือกูจะบอกให้นะกูไม่มี Robux
แล้วก็
ซึ่งดอกไม้ที่อยู่บนหัวกูเนี่ยมันหมดเขตแล้วหรือยังกูก็ไม่รู้
อันนี้ไม่ได้ตัดต่อด้วยนะ ไม่ได้ตัดต่อก็อาจจะดูยาวนานหน่อยใครชอบดูยาวๆนานๆก็แนะนำช่องนี้
ก็แนะนำช่องนี้นะฮะ
เพราะว่าช่องนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
เพราะว่าช่องนี้มันไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรดีเพราะว่ามันเป็นช่องโง่ๆช่องกากๆของคนโง่ๆ2คนอ่ะ
ใช่
มันเป็นช่องกากๆของคนกากๆอ่ะแค่นั้นแหละมีผู้ติดตามแค่
เดี๋ยวย้ายเอาผู้ติดตาม23คนมาให้ช่องนี้เอา
มึง เอาจริงนะอีดอก ว้าย
บ้านอาจจะสร้างนานหน่อยนะ
ก็จริง
แต่ว่าอาจจะไม่เห็นมุมมองของอีกคนนึงเพราะว่า
โอ้ยเฮีย
ตัดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่มีเอฟ
ตัดต่อไม่ได้กูตัดต่อไม่เป็นค่ะ กูถ่ายสดๆอย่างนี้แหละค่ะ
หรือว่าจะเอาต่ำแค่นี้ดีอ่ะ
โอ้ย ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะ
จะปลอดภัยไหม
จะรู้เอ๊ะอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรกลมๆอยู่ข้างล่างวะอ๋อ โอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ย กระโดดดิ
เอาแค่นี้ก็พอละมั้ง
แค่นี้ก็พอแล้วแหละ
เอา
แล้วก็ทำให้บ้านมัน
สักประมาณนี้เอ้ย
เธอเอาสูง
วางไม่ได้แล้วหล่นเลย
เธอเอาสูงกว่านี้อีกหน่อยไหมเดี๋ยวมันขึ้นมากันได้อ่ะเพื่อนอ่ะ
โอเค เอาสูงสักประมาณเท่านี้ก็พอแล้วนะ
เธอโต๊ะโต๊ะโต๊ะ เธอช่วยบอกเขตโต๊ะให้หน่อยเอ้ยลืม save ลืม save วิธีการ save ก็ไม่ใช่เรื่องยาก
นู่นไงด้านหลังนี่น่ะตรงนู้นน่ะ
แค่ว่าจะลืม หรือไม่ลืมก็พอ
เขตโต๊ะ ในโต๊ะเหลือแค่2 อันเอง
Among Us ติ๊ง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 เอาสีดีกว่าเอาสีเอาสี สีของเราก็จะเป็นประมาณว่า เราชอบสีม่วง สมมุติเราชอบสีม่วงใช่ปะ ม่วง
ฉันจะ
ม่วงอ้าว
เอาสีเขียวมากระลองในการเซฟรูปอมองกุส
ฉันใช้สีม่วงประมาณนี้ก็แล้วกันนะ
ฉันจะไม่ใส่ชื่อก็แล้วกันนะมันจะได้เห็นอมองกุสแบบชัดเจน
ตกลง ฉันจะไม่ใส่ชื่อ เพราะว่าฉันจะได้ดู Among Us แบบชัดเจน โอ้ยวิ่งทำไมวะ
แล้วคนดูก็จะได้ดูความเกรียนของอมองกุสด้วย
ตอนนี้บ้านเราก็
ช่องเราเป็นช่องแห่งความเกรียน
ว้าว บ้านสวยมากอะยัง คลิปอาจจะยาวนานหน่อยนะ
บ้านยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลย
โอ้ย
ไม่มีโต๊ะไง อันนี้โต๊ะหามาได้เยอะสุดเท่านี้เดี๋ยวไปหาใหม่ก่อน มันเป็นวันที่1เลย
เออแต่จะว่าไป
โอ้โห โต๊ะมีเพียบเลย1 ล้านอัน แถวบ้านเรามีโต๊ะเป็น16 อันนะเธอ
จริง มีโต๊ะเป็น10 อันมั้งนะ หรือเปล่าอ่ะ ที่ไปเอาโต๊ะอยู่ไหนอะขอดูไปก่อน ขอไปดูก่อน ไปดู หาก่อนนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของช่องเรา
เธอพาดิพาฉันไปเอาโต๊ะทีตอนนี้ ฉันหาที่โต๊ะไม่ใช่เออนี่ไง เจอแล้วแต่มันเป็นโต๊ะเล็กๆนิดหน่อย มันเป็นโต๊ะเล็กๆอะ มันโต๊ะเล็กอะช่างมันเถอะเอามา
ไม่ ต้องเอามาโต๊ะใหญ่ๆอยู่ทางลงไม้เพียบเลย
จริงดิเฮ้ยฉันเจอโรงไม้แล้ว
ลงไม้แต่ว่ามันไม่ได้ไปลงไม้ไกลขนาดนั้นลงไม้ใกล้บ้านเนี่ย
เออว่ะ ไม้ใกล้บ้านใช่ปะ
ไม่อยากได้ไม้แกเป็นพูด
<laughs>
ทางฝั่งลงไม้หลังบ้าน
เราเป็นคนที่ไม่มีทักษะในการ สร้างบ้านมากขนาดนั้น
นั่นน่ะ ตรงแถวแถวโรงไม้นั่นน่ะมีติม
รู้แล้วรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
น่ะ มีติมเลยน่ะไม้อะ ตรงแถวแถวโรงไม้
มีเกือบล้านไหนมึงลองคิดดู
แล้วก็ คอนเซ็ปต์ของช่องเราก็คือใครมาด่าจะไม่อ่านคอมเมนต์ ใครพิมพ์ด่าก็ไม่อ่านคอมเมนต์
นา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  ลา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  ว้า
โต๊ะมาแล้วเอามาแปะเลย
มึงเอาโต้ทำไม
แป๊บนึงเดี๋ยวทำบันไดทางขึ้นมันไม่ตรง
ดูเร็วโอเค คือจะเอาให้ตรงเลยใช่ปะ
เอาไปแปะเลย
แต่เพื่อนขึ้นมาได้แต่ช่างมันเพื่อนไม่สนใจบ้านเราหรอกบ้านเรามันง่อย แต่ถ้าเรา
ใช่ บ้านเรามันยังง่อยอยู่แต่ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่สวย
สวยแน่นอน
เล่นมาเป็นเดือนแล้วมันจะไม่สร้างสวยได้ไง
มั้ง ก็จริงอ่ะ
แต่ว่ามันจะสร้างนานหน่อย
เขาว่าแบบ เพื่อนส่วนใหญ่อ่ะเวลาเห็นบ้านสวยๆอ่ะ แต่เขาคิดว่าเขาอุ๊ยตกใจหมด แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราอยู่ได้เพราะว่ามี SCP แค่หนึ่งตัว
วันที่หนึ่งมันก็จะมี SCP แค่ตัวเดียว
มั้ง
SCP มันจะเกิดมาวันละหนึ่งตัว
เธอตรงนี้คือเสาหลักของบ้าน
เอ้ย อ้าว
เสาหลักของอ้าวเธอหายอ๋อ สักพักหนึ่งอะเชื่อปะมันจะมีเพื่อนมา เข้าใจ สักพักนึงมันจะมีเพื่อน
แนะนำให้ทุกคนสร้างบ้านไม่ค่อยสวยนะเพราะว่ามันจะมีเที่ยงมาบังพังทลาย แต่ว่าถ้า
แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟวีอะ
ซื้อฟรีก็สร้างสวยๆก็ได้
ใช่ถ้าเป็นเซิร์ฟวีอยู่กับเพื่อนๆคล้ายๆพี่แป้งซีบิงอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นเซิร์ฟประมาณนั้นอะก็แบบ นั่นแหละคือสร้างบ้านสวยเท่าไหนก็ได้
ไปโปรโมทช่องทั้งนั้น
แต่ว่าเราไม่ได้เซิร์ฟวีเพราะว่าเราไม่ได้เติม Robux นะ เราไม่ได้เซิร์ฟวีเพราะว่าเราเติม ไม่ได้เติมเลย ถ้าพูดถึงเติมโลแม่ฉันก็ไม่ให้อยู่แล้วจ้ะ
ไปล้างหน้าแปรงฟัน ไปเร็วจะกินไหมข้าว
โอเคขอตัดก่อน เมื่อกี้ก็ตัดคลิปไปแล้วก็คือเรียกง่ายๆว่าหยุดคลิปไปแหละ หยุดคลิป เดี๋ยวตอนนี้เราจะสามารถ
เพราะว่า
ลงไปข้างได้ลงไปข้างล่างได้
มีปัญหาทางการเกษตรไม่ใช่
เต้นอาราบิกเพื่อคุณสูงวัย
มีปัญหาทางการเกษตรอะไร
เต้นอาราบิกเพื่อคุณสูงวัยอุ้ยเห็นเรื่องแสงสีม่วง
เราอาจจะตัดคลิปไปในส่วนตรงที่ไม่มีประโยชน์ หรือไม่ก็อาจจะยาวนานเกินไปเราก็อาจจะตัดคลิปได้
ใช่
แต่ตัดคลิปได้ก็ตัดได้แค่แป๊บเดียว
เอ๊ะช่างมันเถอะ เมื่อกี้ นึกว่าแบบเป็นพนักงานตกใจหมดเลย บางทีอ่ะฉันชอบหลอนไปเอง
พนักงานมีแค่ตัวเดียวเองมันไม่มีอะไรหรอก
เธอเมื่อกี้คือทุกครั้งที่ฉันเล่น
ทำงานตอนกลางคืนยังได้
เธอทุกครั้งที่ฉันเล่นเนี่ยเวลาฉันเล่นแบบเนี้ยคือแบบฉันชอบหลอนว่าโถชักโครกอ่ะ คือแบบทำไมถึงหลอนว่าโถชักโครกอ่ะมันเป็น SCP ไม่รู้อ่ะคือเป็นอะไรอ่ะหัวสมองเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
อย่าพาคนดูหลอนไปด้วยสิ เดี๋ยวคนดูก็หลอนเห็นโถส้วมเป็น
พาคนดูหลอนไปด้วยปะ
SCP
เออเธอแต่จะว่าไปที่ว่าไอ้ดอกไม้ที่มันอยู่บนหัวฉันมันหมดเขตแล้วนี่คือมันจริงปะ
ไม่จริงหรอก เพราะว่ามันอาจจะยังไม่หมดเขตหรือว่าหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วไม่หมดไม่รู้แหละ
แต่ตอนนี้ เอาไฟจีนก่อนก็แล้วกันนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยว่า
เดี๋ยวบ้านมืดมากเดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ใช่ไม่มองไม่เห็นหรอกมองเห็นจะเจอจ้าไปหมดแล้วเนี่ย
เธอเวลาเธอเดินไปไหนเธอต้อง ไฟด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวคนดูมองไม่เห็น
ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นหรอกความจริงก็มองเห็นอยู่แหละ มั้ง เราต้องการไฟอ่ะ
ฉันไปเอาไฟจีนมา
ตรงนี้มันมีไฟอยู่
อ้าวไฟจีนหล่นน่ะ ไฟจีนมันจะหนีเราอ่ะ
ช่างมัน ไฟจีนมันแบบมันยังมีชีวิตอยู่ เอ้ยเช้าแล้ว
ใช่ไฟจีนมันจะยังมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่เราก็ทำงานตลอดคืนเลย วีทูเบอร์บางคนส่วนใหญ่เขาจะแบบ นอนหลับในช่วงกลางคืนส่วนเราทำงานในช่วงกลางคืนเดินเพ่นพ่านไปในตอนเช้า
ใช่เพราะว่าเรา
คือเราไม่มีอะไรทำ
การตัดต่อก็ตัดแค่นิดเดียว
เราเราตัดแค่นิดเดียว
เรา ส่วนใหญ่เราเอาเพียวๆเอาสร้างการ เพียวๆแบบไม่เสกของเพราะว่ามัน
เราเอาทุกอย่างมาแปะ
แต่นี่ก็วนไปวนมาหลายรอบแล้วนะ
ให้มันเป็นเศษขยะ เราทำทุกอย่างให้มันเป็นเศษขยะ
เลิกพูด วนไปวนมาหลายรอบเถอะ หมายถึงบอกตัวเองเนี่ยแหละว่าเลิกพูดวนไปวนมาหลายรอบ เพราะว่าคนดูรู้หมดแล้วที่ฉันพูดมาเนี่ยแต่ว่าฉันก็ยังจะพูดต่อเหมือนเดิมอีก
เราจะ อ่าฮะ มันตรงปะเนี่ยไม่ตรง มันตรงไหมมันไม่ตรงหรอก
มันตรงไม่ตรงก็ช่างมันเถอะเพราะว่า
โอ้ย
นี่มันเป็น บ้านที่ไม่จำเป็นต้องเนียบขนาดนั้นเพราะว่า เดี๋ยวมันยาวเกินเดี๋ยวคลิปยาวเกิน
ก็ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นอ่ะ
คลิปมันจะยาว
ก็ไม่จำเป็นแต่ขอตัดคลิปก็แล้วกันไปสร้างต่อ ตอนนี้นะคะ พื้นเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาของเพดานนะ
เหลือแค่กำแพงเราจะเป็นไม้ปาลีเอาก็แล้วกันนะ
ได้
โต๊ะแถวบ้านเราหมดแล้วเราก็เลยเอาไม้ปาเลทแทน
<laughs> โอ้ยอย่าจี้จุดกันดิ อย่าจี้จุดเรื่องมันหมดดิ
ก็ของในแมปมันก็ต้องมีวันหมดไหมล่ะ
ใช่ ก็ใช่แหละแต่ว่าแบบไม่อยากให้มันหมดอ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำเป็นกระจกตรงนี้นะแถวบ้านเราน่าจะมีกระจกอยู่ คลิปนี้มัน ก็มีการตัดต่อนิดหน่อยแต่ตัดต่อในระยะทางสั้นๆ
ตัดต่อสั้นๆอ่ะ
ตัดต่อ
ไม้ปิวอ่ะ เฮ้ยเขามาอยู่อะไรในนี้อ่ะ
ความจริงอ่ะที่ทำพื้นเสร็จนั่นน่ะก็ตัดต่อไปแค่แป๊บเดียวเองนั่นแหละ
ไม่ได้แค่ตัดต่อหรอก ไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าตัดต่อเขาเรียกหยุดคลิปอ่ะ โอ๊ย มันไปไม่ได้อ่ะตอนเนี้ย สักทีเนาะ หยุดวิ่งก่อนดีกว่านะ42แล้วเนี่ย
เราอาจจะต้อง หาโต๊ะใสๆอีกสักนิดนึงนะอุ้ยเจอโรงอาหารอีกที่หนึ่ง
อ่ะ
ใกล้ๆบ้านด้วย
แป๊บนึงนะ
แต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวเอาไว้ตอนที่โรงอาหารนี้อาหารน่ะมันจะไม่สปอนละเดี๋ยวนี้
หิวน้ำแหละ
เก็บไปสัก2 ครั้งเนี่ยอาหาร โรงอาหารหนึ่งมันก็จะไม่สปอน
แล้วก็เอาน้ำเก็บไว้2ขวดอันนี้อีก1โอเค อันนี้ทุกอย่างอิ่มพอใช้ได้แล้วเราจะตัดฉากจนกำแพงอะเสร็จเลยโอเคเราจะตัด
ไม่ตัด
ฮะ
ฉากจน กระจกเนี้ยเสร็จก่อนเพราะว่ากระจกมันหายาก
โอเค อุ้ย กระจกมันหายากงั้นเราจะทำให้มันจนเสร็จกันแล้วกันนะโอเคตัดฉากไป
อ้าว ตัดคลิป
หาโต๊ะมาได้แล้ว โอเค มันโต๊ะตรงปะวะตรงไม่ตรงช่างมันเพราะว่าถ้ามันไม่ตรงนะคนส่วนใหญ่ชอบอยู่บ้านสวยๆอีพวกเพื่อนส่วนใหญ่อะมันชอบอยู่พวกแบบคือมันชอบมาอยู่บ้านเราด้วยความที่บ้านเรามันแบบมันสร้างสวยอะ โอเค วันนี้วันที่3มี SCP 3ตัว มั้งนะ เราก็ไม่ได้รู้หรอก ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็น SCP เลย สวยอะ คือมันสวยนะ
อ้าว
แต่จะว่าไปนะ คือแบบ
ทำรู้สึกว่ามันแปลกๆ
ของดูใต้ถุนบ้านหน่อยดิ อุ้ยสวย เชี่ยมันโคตรสวย ตรงเป๊ะเลยอะแต่ละอันเรียงตรงเป๊ะกันหมดเลย เราจะทำบ้านทรงแบบนี้นะ เชื่อใจได้ปะวะ
เธอ
ว่า
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ้าแบบ เดี๋ยวฉันขนไม้มาสองแผ่นไปติดตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเธอถ่ายต่อนะโอเคไหม แต่ตอนนี้อย่าพึ่งนะ
ฉันถ่ายอยู่อ่ะ ฉันถ่ายอยู่ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปเลย ไป เดี๋ยวไอจิ๋วไอจิ๋วไอจิ๋วเหรอไอจิ๋ว เธอไอจิ๋วมา
เออเดี๋ยวก่อน
มันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายต่อแบบนอกเรื่องก่อน
ได้ ทุกคนเชื่อปะ เวลาเราทำอะไรบางทีอ่ะ คนบางคนมันจะเข้าใจผิดเว้ยแล้วมันจะแบบ ถล่มทลายคอมเมนต์ toxic อ่ะ บางทีก็แบบนู่นแบบเหมือนด่าเราอะ
เธอถ่ายต่อแล้วยังว้ายมันมาแล้ว
ถ่ายแล้วว้าย มันมาแล้วเธอขึ้นมา
ตัวจิ๋วมากตัวจิ๋วมาก
มาเอ้ยเอ้ยมันมา
มันไปหาตากล้อง
ว้ายอย่ามาหาตากล้องไปหาคนนู้นนู่นคนสร้างบ้านนะ
ปล่อยมันแล้วก็วิ่งออกบ้าน
เธอ มาอยู่ตรงนี้กันอยู่ตรงนี้กัน อยู่ตา
ระหว่างการ ถ่ายทำมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
การถ่ายทำในตอนนี้ไม่มัน
เออ ความหิวฉันเหลือ9ฉันต้องวิ่งไปโรงอาหารดูก่อนว่ามีอะไรไหม โอ้ยแล้วฉันจะปั่นปิดทำไมเนี่ย
ก็ไอตัวนี้มันอยู่บนบ้านนะดิ <laughs> สำหรับวันนี้ก็จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังไม่จบคลิปยังไม่จบคลิป
ว้าย ไปแล้ว ไม่ไหวแล้วโว้ย มันนานเกินไป
ยังไม่จบ